Ballet Leg Double Position Surface รายละเอียดนะคะ หนึ่ง ขาทั้งสองข้างอยู่คู่กันและยืดขึ้นตั้งฉากกับผิวน้ำ สอง ศีรษะอยู่ในแนวเดียวกันกับลำตัว สาม ใบหน้าอยู่เสมอกับผิวน้ำ ขาตรงทั้งสองข้าง ทำให้ขาเกิดมุมขนาด เก้าสิบ องศากับผิวน้ำ สอง หน้าอกอยู่ใกล้กับผิวน้ำ โดยใช้ด้านหลังของช่วงไหล่ หลังตรงไม่โค้งงอ Ballet Leg Double Position เป็นท่าทางที่ต้องใช้ทักษะในการลอยตัว การทรงตัว และการยืดขา เพราะฉะนั้นเราควรวอร์มร่างกายก่อนลงไปทำกิจกรรมในน้ำ